สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องมอไซค์แบบไหนคือ Bigbike กันนะครับ ก่อนที่เราจะไปคุยกันเนี่ย เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่า เวลาที่เราจะจัดหมวดหมู่หรือว่าแบ่งประเภทอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราจะต้องใช้หลักเกณฑ์นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมมีหลักเกณฑ์ที่ใช้ในการแบ่งหมวดหมู่ของ Bigbike มาให้นะครับ ซึ่งหลักเกณฑ์ทั้งหมดเนี่ยเป็นหลักเกณฑ์ที่อ้างอิงจากทางฝั่งยุโรปนะครับ แล้วก็กฎหมายในบ้านเรา รวมไปถึงประสบการณ์ส่วนตัวของผมเองด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาที่เรื่องแรกที่เป็นเรื่องที่ทุกคนมักจะพูดถึงกันบ่อยๆ เลยก็คือเรื่องของอ่าขนาดพิกัด ซี ซี นะครับ ซึ่งในบ้านเรานะครับ อันนี้คือในบ้านเราก่อนนะ ในบ้านเราเนี่ย ณ ปัจจุบันครับอ้างอิงที่ขนาดเครื่องยนต์ สี่ร้อย ซีซี นะครับ ซึ่งขนาดเครื่องยนต์ สี่ร้อย ซีซี เนี่ย บ้านเราจะถือว่าเป็นขนาดของ Bigbike แล้วนะครับ ต่อมาครับก็คือในเรื่องของกำลังเครื่องยนต์นะครับ บ้านเราก็มีกำหนดไว้เหมือนกันนะครับ ที่ สี่สิบเจ็ด แรงม้า นั่นแปลว่ารถอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น สอง ล้อที่มีเครื่องยนต์ที่มีกำลัง สี่สิบเจ็ด แรงม้าขึ้นไปเนี่ย เขาจะนับว่าเป็น Bigbike ด้วยนะครับ เรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องของน้ำหนักนะครับ ซึ่งผมอ้างอิงจากทางฝั่งยุโรปนะ ทางฝั่งยุโรปเนี่ยเขาแบ่งหมวดหมู่ของ Bigbike ก็คือถ้าหากน้ำหนักตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัมขึ้นไปเนี่ยเขาจะเรียกว่า Bigbike ถ้าหากต่ำกว่า แปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลงมาเนี่ยเขาจะเรียกว่า small bike นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ยังยังมีความคาบเกี่ยวกันอยู่นะ อย่างอย่างรถของผมเอง ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ มันก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโล ก็ยังไม่ถึงแหละ แล้วก็ ซี ซี ก็ไม่ถึงด้วย แต่ว่าอย่าง Ninja สี่ร้อย เนี่ย ซี ซี มัน สี่ร้อย แล้วล่ะ แต่ว่าน้ำหนักอ่ะมันยังก็ยังแค่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เหมือนกัน ซึ่งตรงนี้ก็ยังถือว่าคลาดเคลื่อนอยู่นะครับ หลักเกณฑ์ต่อไปเป็นหลักเกณฑ์ที่ผมตั้งขึ้นมาเองนะครับ ก็คือในเรื่องของการนำไปใช้ในการนำไปขับขี่เนี่ย ก็คือถ้าหากเรามีการเอาไปขับขี่ออกทริปมากกว่าใช้งานทั่วไป มีแนวโน้มว่ารถของเราจะเป็น Bigbike เพราะว่ามันน่าจะหนัก มันน่าจะใหญ่ทำให้เราไม่สามารถที่จะขี่ได้ทุกวันนะครับ แล้วก็เราจะต้องเป็นคนที่ขี่แบบมีความรับผิดชอบด้วย ก็คือการที่เราจะขี่ Bigbike เนี่ย เราจะต้องมีความรับผิดชอบในการขับขี่บนท้องถนนด้วย เราถึงจะขี่มันได้ รวมไปถึงการที่เราจะต้องใส่เครื่องป้องกันให้ครบด้วยนะครับ คนที่จะขี่ Bigbike ส่วนมากเนี่ยจะต้องมีเรื่องพวกนี้นะ ในมุมมองผมนะ ต่อไปเรื่องสุดท้ายครับ ก็คือในเรื่องของการควบคุมรถนะครับ ถ้าหากรถของคุณจำเป็นที่คุณจะต้องมีทักษะในการขับขี่ แปลว่ารถของคุณเนี่ยคือ Bigbike ละ เพราะอะไรครับ เพราะว่ารถมันใหญ่ไง เราไม่สามารถที่จะขับขี่ได้ แค่เราเอียงรถนิดนึง น้ำหนักที่มันเยอะครับ มันจะทำให้ให้เราล้มได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของสิ่งที่ผมนิยามว่ามันคือ Bigbike นะ สรุปเรื่องมอเตอร์ไซค์แบบไหนคือ Bigbike นะครับ อย่างแรกเลยก็คือน้ำหนักเนี่ยจะต้องมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัมขึ้นไป แล้วก็แรงม้าเนี่ยจะต้องอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด แรงม้าขึ้นไป ขนาดเครื่องยนต์ สี่ร้อยซีซี แล้วก็จำเป็นที่เราจะต้องมีทักษะในการควบคุมมัน แล้วก็การที่เราจะนำไปใช้งานเนี่ย เราจะเน้นออกทริปนะครับ แล้วก็เราต้องขับขี่แบบความแบบมีความรับผิดชอบ แล้วก็ใส่เครื่องป้องกันให้ครบด้วย ถ้าหากทุกข้อที่ผมพูดมาเนี่ย เรามีหมดเลยนะ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ คุณคือ รถของคุณคือ Bigbike ครับ <laughs> นะ หวังว่าจะไม่ดราม่านะครับ ก็คุยกันเล่นๆขำๆนะครับ สนุกๆนะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ